สวัสดีครับวันนี้ให้ชมพระสมเด็จ อีกองค์หนึ่งครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ปรกโพครับ พิมพ์ปรกโพครับ นี่นะฮะ โพเนี่ยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควร นี่นี่ฮะนี่คือลักษณะพิมพ์ปรกโพ เส้นทุ้มท่านจะหดตัวหมุนตัวแต่รอยตัวนี้จะรอยกระเทาะฮะ กระเทาะออกฮะ เนี่ยฮะรอยกระเทาะออกและเนื้อข้างในนี่แห้งแกร่งครับ เนี่ยผิวท่านจะไม่เรียบไม่ตึงครับเนี่ย เนี่ยจะมีมวลสารต่างๆค่อนข้างเยอะฮะครบฮะเนี่ยฮะ เนี่ยครับ อันนี้ดูด้านหลังหน่อย เนี่ยครับ ด้านหลังของท่านฮะเนี่ย นี่จะรอยกระเทาะเนี่ยฮะ นี่รอยเนอะ เป็นรอยจ้ำจ้ำเนี่ยฮะเนี่ยฮะรอยจ้ำจ้ำท่าน เหมือนรอยเนื้อเน่ารอยจ้ำฮะเนี่ยฮะจะเห็นชัดเจนครับเนี่ยฮะ ครับ เนี่ยตรงนี้รอยที่ท่านกระเทาะออกเนี่ยฮะ เนี่ยฮะรอยกระเทาะของท่าน นี่ฮะ จะแห้งแกร่งครับผม ครับ เราดูขยายกันหน่อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับ อ่าโอเคครับ ชัดขึ้นละ นี่ท่านชมฮะ ความเหี่ยวความย่นฮะโพของท่านฮะไม่องค์นี้จะโพติดไม่ค่อยชัดเท่าที่ควรนะ ติดไม่ชัดเท่าไหร่ แต่พิมพ์ทรงคือเป็นพิมพ์ของปรกโพครับ ท่านดูเนื้อหาท่านฮะ ออกสีครีมครับองค์นี้จะออกสีครีมเนื้อแห้งแกร่ง นั่นนะ ผิวหน้าเนื้อในจะเป็นไตๆเลยครับเนี่ยฮะ จะมีมวลสารต่างๆนั่นนะเส้นซุ้มที่หดตัวและยุบตัวออกไป ท่านชมฮะเนี่ยฮะ จะมีรอยจ้ำนะครับนี่ฐานชั้นล่างก็จะเป็นฐานตัน นี่ครับนี่เนี่ยรอยแตก รอยกระเทาะออกไป นี่ฮะเนื้อหาท่านฮะ ครับ อันนี้ลองดูจะส่องกล้องให้ดูนิดหนึ่ง นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะเนื้อหามวลสารท่านครับ นี่ครับมวลสารของท่านเนื้อหา เนี่ยเกศจะชนซุ้มครับ เนี่ย โพ ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าที่ควรนะ นี่ครับ นั่นนะ เส้นซุ้มจะยุบตัวและหดตัวนะครับ นี่เนื้อหาท่านครับนี่ฮะชัดเจนครับนี่แห้งแกร่งครับ องค์นี้นานองค์นี้มันเก็บไปนานเหมือนกัน นานเหมือนกัน เนี่ย ท่านชมครับ เนื้อก็จะเป็นไตๆเลยเหมือนกันนี่ฐานชั้นล่างนะ เนื้อเป็นไตฮะเป็นไตๆเท่าเลยเนี่ย ครับ เอาเดี๋ยวดูด้านหลังมั้งครับ นี่ฮะด้านหลังท่าน นี่ฮะจะมีรอยยุบตัวแยกตัวอ้าวดูนี่ฮะ นี่ครับ มีหด ตัวยุบตัวแยกตัวครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อจะออกครีมๆอันนี้ฮะรอยมวลสารที่ยุบตัวแล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นนะฮะ เนี่ยรอยจ้ำ เนี่ยชัดเจนครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะรอยเหี่ยวรอยย่นของท่านฮะ นี่ฮะมวลสารท่าน นี่ครับดูครับ เนื้อหาท่านสุดยอดครับตรงนี้ เนี่ยปรกโพครับนี่พิมพ์ปรกโพ ครับ นี่ฮะปรกโพครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้าอีกเลยครับผม นี่ฮะด้านหน้าท่าน ครับอ้าวเดี๋ยวลงกล้องดูตรงมวลสารข้างหน้าอีกที เนี่ย ครับโอ้โหดูแล้วทึกครับมันมากเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ตัวนี้ครับผม สวัสดีครับ